เรามาดูกันนะครับว่าดวงชะตากลางปีนะครับตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าสำหรับชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไร ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับเรามาดูกันนะครับเออชาวราศีธนูนะครับ เท่าที่ดูแล้วนะครับก็บอกว่าชาวราศีธนูในช่วงจังหวะนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่เรียกว่าอยู่อย่างสงบสงบนะครับไม่ค่อยจะมีอะไรหวือหวาตื่นเต้นแต่ถ้ามองในแง่หนึ่งนะครับชีวิตสงบแบบนี้เนี่ยก็ยังดีกว่าที่จะไปต่อสู้ปัญหาอุปสรรคให้เหน็ดเหนื่อยนะครับ ถ้าแยกเป็นเรื่องของงานในช่วงจังหวะนี้นะครับงานของชาวราศีธนูน่าจะมาทางลักษณะของคำว่าการดูแลนะครับการทำให้ทุกคนเขามีความสุขนะครับและก็สะดวกสบายคล้ายๆงานแม่บ้านคล้ายๆงาน พยาบาลนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูจากงานก็บอกว่า บางคนเนี่ยก็อยู่ที่เดิมอย่างมีความสุขนะครับบางคนอาจจะเริ่มคิดจะขยับขยายจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานใหม่ซึ่งก็ทำได้นะครับไม่ไม่น่ากังวลอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีธนู ในช่วงนี้จะน้อยนะครับจะน้อยจะทำอะไรน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ที่เดิมนะครับทำงานอย่างเดิมแล้วก็ดูแลลูกน้องบริวารมากกว่าเรื่องอื่นนะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจช่วงนี้ก็เรียกว่านะครับเป็นช่วงที่มีเวลาพักผ่อน นะครับมีเวลาไปนอนตากอากาศโดยที่ว่าลูกน้องตัวเองทำงานทำหน้าที่ให้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินช่วงนี้การเงินเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับมีเก็บมีใช้แบบปลอดภัยไม่น่ากังวลนะครับ ชาวราศีธนูนะครับอาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่า เอ่อถ้าเป็นเรื่องความรักนะครับสำหรับชาวราศีธนูก็อาจจะเหงาๆนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจเรื่องของคนในครอบครัวดูแลเอาใจใส่กันเองนะครับมากกว่าเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่มีความรักก็อาจจะ ต้องการคนดูแลเอาใจใส่นะครับก็ออกไปสู่สังคมเนาะออกไปรู้จักคนข้างนอกนะครับก็จะมีคนแนะนำคนทำให้รู้จักกันนะครับส่วน ราศีธนูที่ แต่งงานแล้วนะครับก็หันมาใส่ใจดูแลในเรื่องของว่าพ่อแม่พี่น้องในเรื่องของคู่ครองตัวเองบางราศีธนูบางคนก็เริ่มที่จะมีครอบครัวมีลูกแล้วล่ะในช่วงนี้นะครับอาจจะมีการตั้งครรภ์นะครับมีลูกได้นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ราศีธนูที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพในช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ชอบออกกำลังกายหรือไม่มีเวลาออกกำลังกายเพราะนั้นน้ำหนักตัวอาจจะเพิ่มขึ้นและบางคนก็อาจจะตั้งครรภ์นั่นแหละนะครับก็เลยทำให้อ้วน อ่ะนะครับข้อแนะนำสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้ก็คือคำว่าการคิดโครงการอะไรใหม่ๆการเสนอตัวการออกไป การตั้งเป้าหมายนะครับแล้วก็ทำตามเป้าหมายที่ตัวเองต้องการ ส่วนราศีธนูบางคนก็เป็นจังหวะที่คุณควรจะพักผ่อนควรจะไปวัดปฏิบัติธรรมเพื่อฟื้นฟูในเรื่องของคำว่าจิตใจนะครับถ้าทำได้อย่างนั้นคุณก็จะเบิกบานและแจ่มใสในทุกๆด้านครับ